มะเร็งปอดอาจจะมีคำตอบในและติดนิ้ว การตรวจความเสี่ยงใน ห้า วินาทีที่คุณอาจพลาด ความรุนแรงของมะเร็งปอด มะเร็งปอดเป็นโรคร้ายที่กลายเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตมากที่สุด ในโลกตามข้อมูล จาก GloboCan สองพันยี่สิบสอง มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งประมาณ สิบ ล้านคนต่อปี ซึ่งเป็นอัตราประมาณ หนึ่งในหก ของผู้เสียชีวิตทั้งหมด อาการเริ่มต้นที่ง่ายที่จะพลาด อาการของมะเร็งปอด ในระยะเริ่มต้นมักจะไม่ชัดเจน อาจเป็นในเรื้อรังความเหนื่อยง่ายๆ หรือเจ็บปวดที่หน้าอก จึงทำให้หลายคนไม่สังเกตเห็นและไม่ได้รับการรักษาตั้งแต่เริ่มแรก แต่ทราบหรือไม่ว่าคุณสามารถตรวจความเสี่ยงของมะเร็งปอดได้เองในเวลาไม่กี่วินาที มันง่ายมากๆ มาลองทำการทดสอบช่องว่างรูปเพชร Diamond Gap Test กัน ให้นำเล็บชี้ของมือทั้งสองข้างมาชนกันหากมีช่องว่างรูปเพชรระหว่างเล็บแสดงว่าเป็นปกติแต่ถ้าไม่มีช่องว่างนั้น อาจเป็นสัญญาณของภาวะ Clubbing Fingers ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังมะเร็งปอด ภาวะ Clubbing Fingers ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งปอดมีอาการนี้ ซึ่งเป็นการบวมของนิ้วปลายนิ้วหนาผิวรอบเล็บมันเงา และเล็บโค้งผิดรูปอาการเหล่านี้เกิดจากระดับออกซิเจนในเลือดลดลงทำให้เกิดการหลั่งโปรตีน วี จี เอฟ ที่กระตุ้นให้หลอดเลือดและเนื้อเยื่อบริเวณปลายนิ้วขยายตัว แต่อย่าพึ่ง ภาวะ Clubbing Fingers ไม่ได้หมายความว่ามะเร็งปอดเสมอไปมันอาจเกิดจากโรคหัวใจหรือโรคตับหรือแม้กระทั่งพันธุกรรมดังนั้นหากคุณสังเกตเห็นความผิดปกติในเล็บของคุณอย่าลังเลรีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัย ตัวอย่างจากเรื่องจริง ไบรอัน เจมเมล ชายชาวอังกฤษเคยสังเกตเห็นนิ้วบวมผิดปกติ จึงไปตรวจที่แพทย์และพบมะเร็งปอด ในระยะเริ่มต้นการสังเกตเห็นเล็บที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ช่วยให้เขารักษาโรคได้ทันเวลาเขาเล่าว่าการสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆบนมือช่วยชีวิตผมไว้จริงๆ วิธีป้องกัน หากต้องการลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ เช่นแร่ใยหิน หรือโลหะหนักอย่างไรก็ตามคุณควรรับประทานผักผลไม้หลากหลายและออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายและลดโอกาสในการเป็นมะเร็งในอนาคต